เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวพชิราภรณ์ รูวันมอม ดำรงตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านบอนสหราษฎร์อุทิศ ตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย เริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2560 ปัจจุบันอายุราชการ 6 ปี 6 เดือนค่ะ ดิฉันขออนุญาตนำเสนอบริบททั่วไปของโรงเรียนดังนี้ค่ะ โรงเรียนบ้านบอนสหราษฎร์อุทิศ ตั้งอยู่เลขที่ 191 หมู่ 3 บ้านบอน ตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก และเป็นโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 97 คน แบ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลจำนวน 26 คน นักเรียนประถมศึกษาจำนวน 71 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ซึ่งในปีการศึกษา 2567 นี้ ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นอนุบาล 2 ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 13 คน ดิฉันขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล 2 ปีการศึกษา 2567 ค่ะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ดิฉันได้มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาการของเด็กแต่ละคนให้เต็มตามศักยภาพ และพัฒนาเด็กโดยองค์รวม มีพัฒนาการทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา คำนึงถึงความพร้อม ความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน ทั้งนี้ในระหว่างจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ดิฉันได้พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักตัวเลข 0 ถึง 10 และยังไม่รู้ค่าของจำนวนแต่ละตัวเลข ซึ่งจากปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงได้จัดกิจกรรมทำแผนการจัดประสบการณ์ หน่วยสนุกกับตัวเลข ซึ่งเป็นแผนการจัดประสบการณ์แบบ Active Learning ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติด้วยตนเอง ทำให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ใหม่จากการเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์เดิม โดยครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านสื่อนวัตกรรมที่ครูสร้างขึ้น โดยครูได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนดังนี้ ขั้นนำ ครูและนักเรียนร่วมท่องคำคล้องจอง 1 ถึง 10 จากนั้นสอบถามเด็กเกี่ยวกับตัวเลขว่าเคยเห็นที่ไหนบ้าง ซึ่งเป็นความรู้เดิมหรือประสบการณ์เดิมของนักเรียน จากนั้นครูให้นักเรียนทายตัวเลข โดยใช้บัตรภาพและเพลงเพื่อให้เด็กได้ตอบคำถามเกี่ยวกับตัวเลข ซึ่งในขั้นตอนนี้เด็กมีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรม ในขั้นตอนการจัดประสบการณ์ ครูให้นักเรียนนับเลขปากเปล่า ครูและนักเรียนร้องเพลงตัวเลขวิ่งซ่อนหา แล้วให้นักเรียนหาตัวเลขตามเพลง ร้องเพลงวนไปจนครบ จากนั้นให้นักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยถ้านักเรียนคนไหนยังไม่รู้ ครูก็ให้ความรู้เพิ่มเติม จากนั้นครูให้นักเรียนทำกิจกรรมการรู้ค่าจำนวนโดยให้นักเรียนนำแผ่นภาพตัวเลขมาแปะให้ตรงกับภาพผลไม้ทีละคนจนครบทุกตัวเลข ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปค่าของตัวเลขทีละตัวจนครบ จากนั้นแบ่งกลุ่มนักเรียนกลุ่มละเท่าๆกัน แล้วให้นักเรียนทำใบงานเรื่องตัวเลข เสร็จแล้วให้นักเรียนนำเสนอหน้าชั้นเรียน ในขั้นการสรุป ร่วมสรุปตัวเลข 1 ถึง 10 และค่าของจำนวน 1 ถึง 10 ซึ่งแต่ละกิจกรรมนักเรียนได้มีโอกาสแสดงออกจากการสนทนา ซักถาม การใช้ทักษะด้านต่างๆ ซึ่งเหมาะสมกับวัย และพัฒนาการของผู้เรียน จากการจัดประสบการณ์หน่วยสนุกกับตัวเลข พบว่า นักเรียนสามารถนับและแสดงจำนวนสิ่งของสิ่งต่างๆ 1-10 ได้ จับคู่จำนวนภาพกับตัวเลข 1-10 ได้ และฟังผู้อื่นจนจบและสนทนาโต้ตอบอย่างต่อเนื่อง เชื่อมโยงกับเรื่องที่ฟัง สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชม รับฟัง คลิปการจัดประสบการณ์ของดิฉันในครั้งนี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ